สวัสดีค่ะ ณิชภาตุ้มปี นักข่าวเยาวชนพลังดี ขณะนี้นะคะซันนี่ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์พี่บุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี และได้มาติดตามเบื้องหลังรายการตกมันบันเทิง ทางช่อง เก้า เอ็ม คอร์ด จะได้รับความรู้และได้ประโยชน์อะไรบ้าง ตามซันนี่มาเลยค่ะ
พี่บุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดี นักแสดงและพิธีกรชาวไทย ดำรงตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม นอกจากนี้ยังเป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ และยังดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาคณะกรรมการวิสามัญแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาการข่มขืนและล่วงละเมิดทางเพศ เราไปสัมภาษณ์พี่บุ๋มกันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บุ๋ม
สวัสดีค่ะ
หนูทราบว่านอกเหนือจากงานพิธีกรแล้วพี่บุ๋มยังมีงานเกี่ยวกับจิตอาสาด้วย มีงานอะไรบ้างคะ
ก็ตอนนี้เป็นประธานองค์กรทำดีนะคะที่ทำเป็นหลักๆนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยอย่างอย่างในช่วงปีที่แล้วที่ผ่านมา ก็เข้าไปในเป็นคณะกรรมาธิการแก้ไขกฎหมายข่มขืนนะคะ แล้วก็ล่าสุดก็ได้ใช้กฎหมายที่ตัวเองแก้นะคะ โดยการที่มีคนบุกรุกบ้าน แต่ก่อนค่าปรับเนี่ยหนึ่งพันตอนนี้เปลี่ยนเป็นห้าพันซึ่งดีใจเหลือเกินได้ใช้กฎหมายที่ตัวเองไปเปลี่ยน เอ่อก็ก็นั่นคือส่วนหนึ่งจากนั้นก็จะเป็นงานอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกู้ภัยนะคะพี่อยู่กู้ภัยมังกร แล้วก็ในส่วนของเป็นนายกสมาคมต่างๆซึ่งซึ่งซึ่งงานตรงนี้มันเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็กลายเป็นว่าพี่เองก็ถอยไม่ได้แล้วเพราะใจเราชอบทางด้านนี้ ก็ก็ล่าสุดอย่างเมื่อวานเนี่ยเพิ่งกลับมาเที่ยงคืนครึ่งกรุงเทพเมื่อคืนเนี่ยก็คือเพิ่งไปที่จอปราคีแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งต้องนั่งรถอย่างเดียวเนี่ยขาไปก็สิบห้าชั่วโมงกลับอีกสิบห้าชั่วโมง เพื่อเอาของไปให้เด็กๆบนดอย แล้วก็ผู้ลี้ภัยที่หนีจากต่างประเทศมาค่ะ
แล้วมีวิธีการแบ่งเวลาอย่างไรบ้าง
แบ่งเวลาเหรอ ถ้าเป็นงานที่ระบุไว้ล่วงหน้าแล้ว ต่อให้เป็นงานการกุศลที่ไม่ได้ตังก็ตาม พี่ก็จะไม่รับงาน เป็นงานที่ได้เงินเยอะมากก็ตาม เพราะเรารักษาคำว่าคำมั่นสัญญาเป็นสำคัญที่สุด ก็จะรู้ว่านับห้าสี่สามสองปุ๊บปนัดดาคือทำได้เลย เราก็จะตั้งสมาธิให้ดีณงานตรงนี้ทำให้ดีที่สุด พี่จะเป็นคนที่รู้สึกว่าเวลาทุกวันทุกนาทีเนี่ยทุกนาทีและวินาทีเป็นอะไรที่มีค่าสำหรับพี่มาก แล้วเราจะใช้ตรงนั้นให้คุ้มที่สุด กอบโกยให้ได้มากที่สุด ถ้าเราทำมากกว่าคนอื่น อีกหนึ่งนาที เราก็จะได้มากกว่าคนอื่น อีกหนึ่งนาทีเช่นเดียวกันใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน เพราะพี่ถือว่าไม่ว่าเราจะเป็นคนจน คนรวย หรือนามสกุลใหญ่โตขนาดไหนก็ตาม แต่เรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน ถ้าพี่ใช้มากกว่า พี่ดูให้มันคุ้มค่ามากกว่าในหนึ่งนาทีนั้น พี่จะได้มากกว่าเขา พี่เชื่ออย่างนี้เสมอ
ขอบคุณพี่บุ๋มสำหรับที่แนะนำเกี่ยวกับงานจิตอาสานะคะซันนี่จะนำไปปรับใช้กับการเรียนแล้วก็งานจิตอาสาของซันดี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับการสัมภาษณ์พี่บุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีของแซนดี้และติดตามเบื้องหลังของรายการตกมันบันเทิง สนุกกันมากเลยใช่ไหมล่ะคะ สำหรับใครนะคะที่จะติดตามกลุ่มพลังดี สามารถติดตามได้ที่เพจพลังดีสโมสร วันนี้แซนดี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ